เอาละครับมันเริ่มมาอยู่กัน <laughs> วันนี้เรามาอยู่ช่วงมอมให้เละ
ใครแพ้โดนครับผม
ตามนั้นแหละครับผมวันนี้เราจะมาแข่งกันร้องเพลงท่อนฮุกของแต่ละเพลงครับเราจะสุ่มหยิบเพลงขึ้นมาแล้วร้องให้ได้ภายในห้าวินาทีก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันทุกทีเราต้องมีธรรมเนียมกันอยู่แล้วนะฮะคือการดื่มดื่มของพวกเราครับเพื่อให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้นโอเคครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาละครับ หลังจากที่พวกเราได้ดื่มกันเละเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับผม
มาครับเกมร้องท่องฮุกซึ่งใครร้องไม่ได้ภายในห้าวิมีบทลงโทษนะครับก็คือหนึ่งช็อตแต่ถ้าเล่นเกมจบแล้วใครแพ้ก็มีบทลงโทษเหมือนกันครับนะครับข้อแรกครับ
รักมือสอง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ
<laughs>
โอเคไหมครับอ่ามาข้อต่อไปดีกว่าครับมาครับคุณก๊อตครับ
ครับ ครับครับขอร้องเพลงที่ร้องได้เถอะสาธุ ไซโยนาระ